สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ เราจะมาปลูกต้น นายจันหนวดเขี้ยวค่ะ นี่คือต้นนายจันหนวดเขี้ยวนะคะ ก็ ตอนนี้ก็เอาปุ๋ยคอกกับดิน มาผสมคลุกเคล้าเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าอันเดิมมัน ไม่ ไม่พอนะคะ เพราะว่าเนี่ยใช้กระถาง ใหญ่มากนะคะ เพราะกะว่าจะปลูกนายจันหนวดเขี้ยวนี้ไว้เป็น เป็นอะไรนะ ให้อยู่กับเรายาวๆนานๆนะคะ อยู่กับเราเรื่อยไปว่างั้นเถอะค่ะ ก็ต้อง ใช้กระถาง ที่มัน ค่อนข้างใหญ่ไปเลยนะคะ เพราะว่าต้นเขาเมื่อสักครู่ที่ เอาให้เห็นเนี่ยก็ใบใหญ่โตพอสมควรนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นนะคะ ก็มีไอนิดๆนะคะ ก็แปลกดี มาเย็นตอนช่วงปีใหม่ จะปีใหม่พอดีนะคะ ใครไปเที่ยวภูเขา ก็คงได้บรรยากาศ ความ อุ่นไอเย็นนะคะ หรือบางที่ก็อาจจะมีน้ำค้างแข็งก็เป็นได้นะคะ หรือบ้านเราเรียกอะไรนะ แม่คะนิ่งบ่แม่คะนิ้งเออแม่คะนิ้ง นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ ใส่ดินที่ผสมใบก้ามปูเข้าไปแบบ เต็มที่แบบเรียกว่าแบบจุกๆเลยนะคะ แบบ กะว่าให้เขาอิ่มน้ำสำราญกันไปเลยนะคะ ให้ต้นไม้ ได้เติบโตอย่างอิ่มน้ำสำราญนะคะ เนี่ยค่ะ นายจันหนวดเขี้ยวนะคะ นี่ ระดับดินมันสูงไปก็เอาลงนิดนึงค่ะ เนี่ยนะคะ รากเขาเต็มเลยค่ะ เนี่ยขาวเต็มเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ก็โอเค ปุ๊บ นะคะ เอาดินลงข้างๆค่ะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะเดี๋ยวก็คงปลูกต้นนี้เสร็จก็จะ ไป ดูแล เด็กๆน้องๆนะคะ น้องหมานะคะ ก็ปลูกช่วงนี้ละค่ะต้นไม้เขาก็จะได้พักฟื้นในยามกลางคืนเนาะ ก็ยังใช้ไม้ประคองเขาอยู่นะคะ เขาจะได้ ทนลมทนอะไรได้นะคะ เพราะช่วงนี้ไม่ได้ปลูกใน เอ่อ ตู้นะคะ ปลูกนอกตู้ ก็ต้อง เสริมความแข็งแรงให้เขาก่อนนะคะ นายจันหนวดเขี้ยวค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ รดน้ำเลยค่ะ รดน้ำเขาให้ชุ่มๆไปเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะนายจันหนวดเขี้ยวค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย